เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังเย็บผ้า ทำนายว่าในทุกๆการตัดสินใจที่คุณเลือกที่จะทำ ถือเป็นตัวแปรหลักที่อาจส่งทั้งผลดีและไม่ดีขึ้นได้ ดังนั้นจงพยายามคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนจะทำอะไรทุกครั้ง ใครคิดจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้ควรงดเสี่ยงจะเป็นการดี คุณมีโอกาสจะได้โชคลาภจากคนรัก ในระยะนี้ให้ระมัดระวังคนภายในบ้านอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ความรัก คนโสดที่กำลังแอบเล็งใครอยู่ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องบอกความในใจให้อีกฝ่ายได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้เขา ซึ่งโอกาสในการสานสัมพันธ์และพัฒนาไปเป็นแฟนดูไม่ยากเลย ส่วนคนมีคู่ความรักในช่วงนี้ดูกระท่อนกระแท่น น่าเป็นห่วงจากความเจ้าชู้ที่ไม่รู้จักพอ ดังนั้นจงหยุดทำอะไรไม่ดีก่อนจะสูญเสียทุกอย่างไปจนหมดแนะนำว่าพยายามทำดีกับคนรักเข้าไว้ และดวงคุณจะดีมีโชคลาภเข้ามาการเงินถือว่ามีรายรับที่ค่อนข้างดีไม่น่าเป็นห่วง แต่ดวงการเสี่ยงโชคยังไม่มี ด้านการงานในช่วงนี้ดูคุณไม่ค่อยใส่ใจหรือมีความตั้งใจในเนื้องานที่ทำสักเท่าไหร่ ดังนั้นต้องรีบปรับเปลี่ยนและรู้จักรับผิดชอบให้มากขึ้นก่อนจะเกิดปัญหา สำหรับการงานหากว่าคุณเต็มที่กับมัน ผลลัพธ์ที่ได้จะส่งผลกลับมาแบบดีเกินคาดอย่างแน่นอน ส่วนใครคิดจะลงทุนคุณต้องคิดให้รอบคอบ หรือขอคำแนะนำจากคนที่คุณไว้ใจในการตัดสินใจ เลขมงคลให้โชค หนึ่งศูนย์ สามสี่ ห้าหนึ่ง และ แปดห้า
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ